พอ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 
ต้องบอกครับคุณผู้ชมช่วงนี้นะฮะผมเนี่ยต้องโชว์ความฟิตหุ่นนิดนึงนะฮะเพราะว่าแขกรับเชิญของเรานะครับผมทั้งหล่อเก่งเท่สาวกรี๊ดสุดๆเลยนะครับล่าสุดเปิดค่ายมวยแล้วด้วยนะพี่
เออ
ขอต้อนรับอองตวน – ลีโอ ปินโตครับ
มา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 
ครับ
เฮ้
เฮ้สวัสดี
สวัสดี
ฮัลโหล
ครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
บองชูบองชู
สบายดีนะ Bonjour bonjour
บองชูบองชู
ปกติแล้วมาเนี่ยมาต่อยแจ็คตลอดวันนี้ไม่ต้องต่อย
อ่าวันนี้ไม่ต้องต่อยนะ
วันนี้ไม่ต้องชกกันวันนี้ไม่ต้อง
ต่อยได้นะวัด
ไม่ต้องต่อยนะ
ชกกัน
กันได้
อ่า
วันนี้ไม่ต้องชกกันเราจะเจอสองพี่น้องนี่ตามงานต่างๆทั้งหมดเลย
ครับผม
ทุกงานที่เราจัดนี่ไปกันหมดเลย
ครับ
นะครับล่าสุดเราเจอกันที่งานไหนนะตอนนั้น
หลายครั้งแล้วนะครับ
ล่าสุดงานไหนงานเปิดตัวหนังหรืออะไรสักอย่างไหม
หนัง
เออ
ใช่ไหม
เพชรครับที่ไปเจอไปกับแฟนเขา
อ่าอ่าใช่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 สงกรานต์ไปด้วยหรือเปล่าจำไม่ได้
ไม่แน่ใจ สงกรานต์ยังไม่ได้ไป
เออนี่สองคนนี้เนี่ยเราเห็นตั้งแต่ตัวยังเล็กเลย
ครับผม
ครับ
นะฮะต่อยมวยนะ
ตอนนี้ใหญ่แล้วครับ
เออตอนนี้ใหญ่มากครับใหญ่มาก
ใหญ่แล้วอะไร ครับผม
ล่าสุดนี้ต้องบอกนิดหนึ่งว่าเปิดค่ายของตัวเองแล้ว
ใช่
ครับ
ไม่ใช่ปิ่นโตนะฮะไม่ใช่ปิ่นโตแบบผูก
แล้ว
ปินโตปินโต
ปิ่นโต ออกเสียงยังไงดี
ปินโตไฟท์สตูดิโอเป็นชื่อของค่าย
ปิ่นโต
ใช
ปินโต่ใช่
ไฟท์สตูดิโอ
ใช่ครับ
ครับผม
ตัดสินใจเปิดนานหรือยัง
ที่จริงแล้วก็คุยกันมาสักพักแล้วนะก็น่า
ครับ
ครับผม
จะน่าจะประมาณห้าหกปีละ
ครับ
ครับ
ใช่แล้วก็ตัดสินใจจริงจังน่าจะประมาณสองปีครึ่งละประมาณเนี้ยครับ
ครับ อ่าใช่
อืม
ใช่
คือที่จริงเรามีมีค่ายอยู่แล้วที่อยู่ต่างจังหวัดที่อยู่บางสะพานนะฮะจังหวัดประจวบแต่ว่า
ครับ อืม
ด้วยความที่อองตวนกับลีโออยากจะย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยก็เลยคิดว่าโอเคเราน่าจะแบบเริ่มเก็บตังค์ทำค่ายในกรุงเทพ
เออ
ครับ
ทำกันเองดีกว่าก็เลยคือ
อืม
เออ
ค่ายแรกเนี่ยมันเป็นธุรกิจของพ่อแต่อันเนี้ยก็กลับเป็นธุรกิจของเราสองคน
ครับ ของตัวเอง
ใช่อยากทำกันเองสองคน
ที่เราทำกันเอง
มันต้อง save ตังค์ก่อนไหมก่อนจะได้มาเปิด
ใช่แล้วก็ save ตังค์
ก็ save มาก็ทั้งหมดที่ว่าชกมวยมาตลอดสิบปีก็เพื่อ
อ๋อ
ใช่
จะทำค่ายเนี้ยทั้งหมดเลยใช่
เงินที่เก็บมาคือได้มาจากการชกมวยใช่ไหม
สิบ
ใช่
ใช่
ปี
สิบ
สิบ
ใช่
ปี
ปี
สิบปีเพื่อเปิดนี่แหละนี่เราต้องไป
ใช่ครับ ใช่
ใช่
อุดหนุนหน่อยนะ
ใช่พี่
คุณผู้ชมนี่เขาเก็บตังค์มาสิบปีเราต้องอุดหนุนหน่อยนะเปิดที่ไหนครับ
คือ เปิดที่โชคชัยสี่ฮะอยู่ระหว่างซอยห้ากับซอยเจ็ด
ครับ อืม
ครับผมหาง่ายมากจะอยู่ชั้นสองเป็นห้างเดอะเชลเตอร์
ครับ The Shelter
ครับผม ใช่
เมื่อวานนี้ยังทาสีเลยเห็นทำทาเองด้วยนะเรา
ใช่ ก็คือทำกันเองหมดเลยฮะเป็นแบบลงมือทำกันเองหมด
เออ
วันนี้ถือว่าเป็นการอ๋อนี่ไงมีภาพ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไง
ด้วย
โอ้โห
มีภาพใช่
นี่นี่ทำเองหมดทุกอย่างเลยเนาะ
ทำเองก็
ใช่ พ่อก็ช่วยพ่อ
เกือบเกือบทั้งหมดมีคุณพ่อ
เออ
แม่ก็ช่วยครับ
ช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นธุรกิจของครอบครัวแต่คุณเป็นเจ้าเถ้าแก่
ครับ
ครับ
ใช่
คือเป็นเจ้าของหลักๆใช่
ครับ
ครับผมใช่คือเราไม่มีหุ้นส่วนไม่มีอะไรเลยเราทำกันเองหมดเลย
ไหมครับ ครับ วันนี้ถือว่าเป็น
ใช่
Official Launch ว่าเปิดตัวเป็นวันแรก
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
ครับผม
ขอบคุณนะที่มา
ครับ
ครับ
ที่มาใน
ต้อง
ยินดี
รายการ
ต้องขอ
ครับ
เรา
ขอบคุณพี่
ยินดี
บองชู
นะครับ
นะครับ
บองชู
นี่มันไม่เราต้องช่วยกันนะ
ครับ
เพื่อนๆทุกคนใครที่จะเปิดค่ายเปิดร้านเปิดอะไรติดต่อทีมงานตื่นมาคุยมาเรายินดีที่จะประกาศแล้วก็บอกต่ออยู่แล้วนะครับคนกันเองนี่พูดถึงเรื่องของคนที่อยู่เคียงข้างกายนิดนึง
ถูกต้องครับผม
ครับ
หน่อยดีกว่า
ครับ
เดี๋ยว
นั่นไง
หวานใจครับหวานใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออ่าน
นั่นไง
สองคนเลย
หน่อยขออ่านนิดนึงหวานใจทั้งสองคนเนี่ยนะฮะ
นั่นไง หัวเราะ
ก่อนพูดถึงหวานใจสาวๆที่อยาก
ครับผม
เออ
จะเรียนมวยได้ไหมเพราะว่าสาวๆบางคนบอกอุ้ยมันน่ากลัวมันยากอ่ะว่าไง
เออ
มาได้เลยนะฮะมาได้เลยเพราะว่าที่จริงแล้วเราเปิดค่ายครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้เปิดเพื่อนักมวยอาชีพแต่เราเปิดเพื่อคนที่รักมวยไทยและอยากจะมาออกกำลังกายอยากจะดูแล
อืม ใช่
นี่ไง
สุขภาพ
ครับ
อยากจะมาฟิตร่างกายลดน้ำหนักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้มาเป็นสังคมของมวยไทยก็ลองมาซ้อมดูได้
เออ เกณฑ์ในการ สมัครเป็น member คือยังไง
ครับ
อย่างวู้ดดี้อย่างเงี้ยเคยต่อยบ้างเพื่อออกกำลังกาย
ครับ ครับ
แต่บางคนดูอยู่ที่บ้านเนี่ยโทษนะฮะ ไม่เคยเล่นกีฬาเลย
ที่จริงที่
เออ
เห็น
จริงได้หมดเลย
ดูแล้วมันเครียดไงดูแล้วมันรู้สึกว่าอุ้ยฉันจะไหวไหมอะทุกคนเก่งหมดเลยอะ
ครับ
ที่จริงไม่เลยฮะคือบางครั้งเนี่ยคนอาจจะคิดว่าการซ้อมมวยไทยมันจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวแต่ที่จริงแล้วไม่
มัน
เราเข้ามาซ้อมได้เลยนะฮะคือเราจะมีตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆสี่ห้าขวบที่พ่อแม่มาฝากถึง รุ่น หกสิบเจ็ดสิบก็เคยมีมาซ้อมใช่มีมีหมดเลยนะฮะ
หกสิบเจ็ดสิบก็มี
คือ
ครับ
ถ้าใคร
เทรนเนอร์ของเรา professional มากเลยเขาจะปรับสไตล์ได้ให้ทุกอายุอะครับแล้วก็
ครับ
ใช่
โอ้
คนที่ว่าเป็นหรือไม่เป็นเขาจะสามารถปรับได้ครับให้มันสนุก
ใช
ครับผม
บางคนเข้าใจอย่างนี้ว่า
่
โอ้โห มาแล้วต้องแบบเหนื่อยมากอะ
อืม
ครึ่งชั่วโมงแล้วคงหอบแล้ว
เอ็
คือ
ต้องเข้า
ไอ้เหนื่อยต้องเหนื่อยอยู่แล้วคนมาออกกำลัง
เออ
อ่า
กายต้องเหนื่อยถ้าต้องได้เหนื่อยอยู่แล้วแต่ว่าเขาต้องปรับปรับดูว่าเอ่อเราอายุเท่าไหร่ละความสามารถของเราเราเป็นมากแค่ไหนอะไรประมาณ
เออ ครับ
คือก่อน
ครับ
นี้ครับ
ก่อนจะเริ่มเราจะต้องถามเขาแหละว่าเขาต้องการอะไรจุดประสงค์ในการมาซ้อมครั้งนี้เขาต้องการอะไรเขาแค่อยากมาเขาอยากมาลดน้ำหนักหรือว่าอยากจะมาเล่นสนุกหรืออยากอยากจะได้วิชามวยหรืออะไรเงี้ยเราก็จะมาถามเขาก่อนว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับ พี่อยากคุยเรื่องซาซ่า
เอาแล้วอันนี้แล้ว
คุยได้
ได้ไหม
อันนี้แล้ว
คุยได้ไม่มีปัญหา
พี่อยากคุยเรื่องซาซ่าซาซ่าเป็นยังไงบ้างสบายดี
ครับ ก็เรื่อยๆก็ดีครับดีครับตอนนี้เขาก็มาช่วยดูแลค่ายเหมือนกันเขาก็อยู่ทุกวันเหมือนกันครับ
เออ เออ เขาเขาช่วยอะไรบ้างเขาช่วยอะไรบ้าง
ก็เขาก็ช่วยดูแลเทรนเนอร์อะไรประมาณต่างๆเขาก็ดูหมดครับเขา
อืม
ดูแลเจ้าของหรือเปล่า
ก็ ใช่ ดูแลเจ้าของหรือเปล่า
รู้สึกยังไงว่าที่มีแฟนที่ดูแบบว่าเข้มเปรี้ยวขนาดนี้
ก็ดีแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเป็นนักมวยเหมือนกันแล้วเวลาทำอะไรบางอย่างเนี่ยเราก็เข้าใจกันมากขึ้นมันเข้าใจกันง่ายสื่อสารกันง่ายก็ชอบ
เออ เวลาบ้านนี้ทะเลาะกันที่ต่อยกันไหม
โอ้โหผู้หญิงตายเลยครับผม
ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกไม่งั้นจะมีแผลแตกแน่เราไม่ต้อง
ไม่ไม่เขาเคยมีต่อยแล้วไหมตอนที่แบบ
ไม่ก็น่าจะเหมือนทุกคนนะไม่ถึงขั้นจะต่อยเราก็ทะเลาะกัน
เออ
แต่แต่เวลาเขาลงนวมกันนี่คือแบบ
เล็กๆน้อยๆลงจริงอยู่แล้ว
เออเราฮุกฮุกวงในไหมเราฮุก
เฮ้ย คุณใส่นวมแล้วต่อยกันจริง
จริงซ้อมด้วยกันลงนวมด้วยกันเวลามีรายการ
โอ้โห
อ่า
ชกใช่
นี่วันหลังเชิญมาต่อยในรายการหน่อยดีกว่า
ดีดีดี
นั่นไง
เนาะ
ครับ
มาเลย
อยากจะเห็นนะฮะ
ครับผม
อ่ะชิปปี้ล่ะ
ชิปปี้ไปเศร้าที่กองเลยนี่
อ่า ชิปปี้นางเอกละคร
อะไร นี่ก็แซวจังเลยนะ
เอาภาพเอาภาพขึ้นมาคุณผู้ชม
อ่า
นี่
เนี่ย
หวานเหลือเกินมีลูกหรือยังครับตอนนี้
อะไรนะ
พูดเล่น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 หวานเหลือเกินมีชักมีอะไรจะถาม
รูปรูปรูป เขาน่ารักครับอันนี้ชมเลย
มีอะไรจะถามมีอะไรจะถาม
อ่า
ไปรักรักชิปปี้ไหมครับผม
คบกันนะเนี่ยคบกันนะเนี่ย
ใครน่ารัก
ก็ตอนนี้ก็ได้สักพักใหญ่แล้วที่ที่เราเริ่มคุยกันแบบจริงจังมากอะไรเงี้ยที่จริงก็อย่างที่รู้แล้วเราก็รู้จักมานานสักพักสี่ห้าปีกว่าแล้วแต่ว่าที่เราจริงจังในการคุยกันในการพบดูใจกันก็ได้ปีกว่าแล้วสักพักใหญ่แล้ว
อืม เออ เออ
ครับผม
หนุ่มๆนี่ชอบสาวไทย
ใช่
เนาะ ฝรั่งเศสยุโรปนี่ไม่ชอบ
ก็มาอยู่มาอยู่ไทยแล้วใช่
ก็เราชอบแต่เรามาอยู่ที่นี่แล้วนะ
อ่
มาอยู่ที่นี่แล้วนี่อ่
เออดี
า
า
ดีดี
จริงๆเนี่ยเห็นหน้าเป็นฝรั่งไอ้สักทีเป็นยุโรปแบบนี้เนี่ย
ครับ
ทุกครั้งที่เจอกันก็เหมือนน้องชายคนไทยสองคนตลอด
ครับผม
ขอบคุณครับ
คือเป็นมีความเป็นไทยไปแล้วอ่ะ
ใช่ฮะ
น้อยความเป็น European เนี่ยคนยุโรปเนี่ยมันไม่เหลือแล้วแม้แต่นิดเดียว
ครับ
ต้องสนับสนุนคุณผู้ชม
นิดเดียวก็ไม่มีเลยเหรอ
ไม่ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลยมีแต่
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เออ
ไทยมีแต่ไทย
อ่าให้ให้ให้คุณผู้ชมหน่อยพี่
คืออย่าง นี่อะยังไงอ่ะมา
เปิดหน่อยนึงเขาจะได้ตื่นผมหมา
มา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 นิดนึงอ่าตื่นครับ
ไป
ว่า
ตื่นเช้า
ตื่นนะครับ
แล้ว
นี้
ตื่นนิดนึง
ตื่นเละเละคนอ่ะ
อีกคนนึงไป
นี่นี่นี่เอ ตื่นหน่อยตื่นหน่อย
โอ้โ
ว่า
นะ
ห
แล้วของพี่อ่ะของ
ใครที่อยู่บนเตียงตอนนี้
อย่าเลย
พี่ไม่เอาไม่เอา
ไหน ของแจ็คไหนเนี่ยกำลังจะบอกอยู่เลยว่าไหนจะมาที่ค่าย
ชวนไปได้ไหมไปไปไปต่อยที่ใคร
มาเลยเนี่ย
คุณอยากเห็นไหมคุณอยากเห็นไหม
ใจเย็นใจเย็นครับ
มาเลย
คุณอยากเห็นไหม
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นครับ
เนี่ยเขา เขาเขาก่อนแล้วก็ถ่ายรูปเทียบไว้แล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะมาของแจ็คเนี่ยฮะ
นี่ นี่ เฮ้ย เราต้องช่วยกันเพราะว่าเมื่อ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 ก่อนปลายปีแจ็คบอกผมลดขนาดนี้เรียก
ครับ
sixty day challenge
อืม
ครับ
อยากไปต่อย
อืม
six pack
ต้องมา
เวลาแขกมาออกรายการแล้วก็ขอคำแนะนำตลอดเลย
ครับ
ฝากหน่อยดีกว่าอยากจะมี six pack ต้องทำยังไง
ที่จริงก็ตามที่เราคุยกันไว้ตลอดแหละเพราะว่าแจ็คก็จะมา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 ปรึกษาตลอดแหละ
เออ ได้ครับ
ครับ
อืม
ที่จริงอ่ะควบคุมอาหารมันเป็นแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็อยากจะให้ออกกำลังกายหลากหลายที่จริงอาจจะเคยชินกับการวิ่งหรืออะไรเงี้ยที่มันจะบางทีบางครั้งอาจจะน่าเบื่อการเข้าฟิตเนสอาจจะน่าเบื่อจึงบอกว่าให้แนะนำลองไปซ้อมมวยไปเล่นกีฬาหลากหลายที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราไม่เบื่อเรา
ใช่ ใช่
ครับ
ทำแล้วมันสนุกดีกว่าที่เราจะทำอยู่คนเดียว
ครับ อืม
แล้วก็บางวันก็อาจจะมีขี้เกียจบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่พอเรามีเพื่อนเราไปอยู่สถานที่ใหม่ๆเนี่ย
อืม
ครับ
มันอาจจะสนุกมันอาจจะสร้างกำลังใจมีแรงผลักดันให้เราได้ออกกำลังกายเรื่อยๆก็ไปลองดู
ได้เลยครับผม อ่ะ
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่า สองคนนี้มาในวันนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะฮะสำหรับใครที่ส่นใจจะไปที่
ใช
Pinto Fight Studio โปรโมชั่นที่ว่าเนี่ยสำหรับแฟนๆตื่นมาคุยเฉพาะวันนี้
ใช
ครั่บ
วันนี้เท่านั้นและดูโปรโมชั่นนี้สุดยอดมากนะครับ
ใช่ครับ
ไปที่ค่าย Pinto Fight Studio ครับคุณผู้ชม บอกว่าดูรายการของเราหรือว่ามาจากตื่นมาคุย
ครับ
สำหรับวันนี้เท่านั้นนะครับ คนที่สนใจสมัครเรียนเนี่ยถ้าแบบวันเดียวแบบ day course วันเดียว
ฮะ
คุณจะได้ส่วนลดถึง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเลย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคอร์สระยะยาวเนี่ยนะครับสมัครเรียนวันนี้คุณจะได้ส่วนลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน
ครับ
ที่เนี่ยบางคนเขาบอกว่าถ้าไม่เดินทางไปถ้าโทรไป
โทร
โทรไปสมัครก่อนเลยได้ไหม
โทรไปสมัครได้ครับที่จริง
โทรมาจองได้อืม
จองได้จอง
โทรมาจองได้
ไม่มี
ได้จอง
ครับ
โทรมา
ปัญหา
ได้ครับจองได้
จองได้งั้นเราให้รายละเอียดนิดนึงดีกว่านะครับ
ใช่
หมายเลขขึ้นอยู่แล้วครับ คุณผู้ชม ศูนย์สอง อ่าศูนย์โทษทีศูนย์เก้าสองแปดเจ็ดหก
ครับ
นะครับ หนึ่งเจ็ดสองหก
อ่
อืม
ศูนย์เก้าสอง
า
แปดเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดสองหก หรือว่าเข้าไปดูเว็บไซต์นะครับที่
ครับผม
pinto
ครับ
fight studio dot com ต้องบอกเลยบอกว่านี่เป็นค่ายใหม่สถานที่ใหม่ที่ตอนนี้หลายๆคนนี่อยากจะไปลองเล่นดูว่ามันมันจะมันมากใช่ไหม
อ่า ใช
มันแน่นอน
่มัน
เออนะครับ
ครับ
มันต้องมันอยู่แล้ว
รอบแรกนี่มี สิบโมงเช้าถึงเที่ยง
ครับผม
นะครับ แล้วก็รอบสองนี่มีตอนบ่ายสามถึงสองทุ่มครึ่ง
ตั้งแต่บ่ายสามถึงสองทุ่มใช่
นะครับอ่ะฝากนิดนึงฝากสุดท้ายนิดฝากนิดฝากนิด
ครับ
ครับผมอ่ะจะฝากฝาก
อ่ะก็ เพิ่งเปิดใหม่นะครับก็ถ้าใครเบื่อเนี่ยบางทีเล่นฟิตเนสเล่นอะไรที่เบื่อๆเนี่ยก็ลองมาเล่นอะไรใหม่ๆบ้างได้ครับแล้วก็มาเล่นกับอองตวนและลีโอนะครับผม
อ่าแน่นอนครับก็อยากเชิญชวนนะฮะคนไทยทุกคนมาอนุรักษ์มวยไทยกันนะเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วก็
นี่
อาจจะมีไปเล่นอย่างอื่นเล่นไทควันโดเล่นอะไรแต่ว่าที่จริงแล้วก็ถ้าจะออกกำลังกายอยากให้เลือกมวยไทยนะครับเพราะมันเป็นกีฬาประจำชาติก็อยากจะให้อนุรักษ์กันเอาไว้เยอะๆครับผมแล้วก็มาที่ค่ายเรามา
ใช่ ของคนไทยครับ ใช่
ดูแลธุรกิจเราแล้วก็มาช่วยอุดหนุนกันหน่อย
ครับผม
ขอให้โชคดีกับการเปิดวันนี้วันแรกด้วย
ร่ำรวยครับผมโชค
ครับผม
นะครับโชคดีนะ
ดีเพื่อน
ครับครับผม
ครับโชคดีนะครับ
โชคดีครับโชคดีครับร่ำรวย
ขอบคุณครับ
Pinto Fight
ครับผม
ครับขอบคุณ
Studio ครับคุณผู้
โชคดี
ครับ
ชมครับ
ครับ
ตอนนี้มีหลายคนครับอยากจะโฆษณาออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดีขอแนะนำ WoodyWorld ออนไลน์ครับมีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณโทรเลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า เก้า สามครับ คลิปจบแล้วครับตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน WoodyTalk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลยเอา
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กดห้าม
กด
ไม่เอา
ปิด
กด
ไม่เอา
กดกด
เดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
เอาทำไมอะ
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ย กดเลยค่ะ กดก็ได้อะ
งั้นกดกดอ่ะกด